บอยเป็นยังไงล่ะสู่ คลิป Reel <laughs> เป็นอะไรสูเฮ็ดคลิป Reel กันสูได้เงินหลายเป็นไรสู <laughs> เนี่ยจังมาที่นี่เออพ่อใหญ่มาก พ่อใหญ่มากคลิป Reel อ่ะบอยเลิศสมันตันเลย <laughs> ข้อมูลเออเลย <laughs> สูได้เงินหลายเป็นไรสูคลิป Reel อ่ะเออได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อสูบัดที่นี่เป็นจังไหน เออ นั่นแหละสมพื้นมึงบ่ <laughs> พากันโพสต์คลิปอ่ะเออได้เงินเท่านั้นเท่านี้ ทั้งที่เงินท่านบ่ทันได้เข้าบัญชี เขาแค่แจ้งตัวเลขในอัน ช่องให้สูเบิ่งซื่อๆว่าสูได้รายได้เท่านั้นเท่านี้แต่เงินบ่ทันได้เข้าบัญชีพากันโอ้ยอวดอ้างเออทำคลิป Reel ได้เท่านั้นได้เท่านี้ พอถึงเวลาจริงๆเขาบ่จ่ายเงินมาดิว้ายเป็นไงสมน้ำหน้ามึงว่าบัดทีนี้เออ นั่นล่ะ สูจำไว้ สูเฮ็ดคลิปนะ เฮ็ดคลิปนี่เบิ่งตัวอย่างยายชมนี่คันสูสิอวดนะ สูอวดความรวยของสู สูจะไปอวดเงิน สูจะไปอวดเงินในบัญชี เงินในบัญชี หรือเงินที่สูเฮ็ดคลิปอ่ะเฮ็ดคลิปอีหยังกะซาม เป็นข้อมูลน่ะข้อมูลส่วนตัวที่หลังบ้านน่ะสูอย่าเอามาโซ่สูกะสลาดในสู เออ <laughs> เฮ็ดหยังมาถามกูเลย นี่ยายชมพู่นี่เฮ็ดคลิปมา YouTube Facebook นี่ เออเฮ็ด YouTube มาประมาณ8 ปี เฮ็ด Facebook Page กับประมาณ3 ปี เฮ็ดคลิป Reel ก็ได้ไปนานเดือนหนึ่งเออเป็นจังไหนสูคลิป Reel สูได้เงินบ่เออ เห็นว่าบัดทีนี้พากันโพสต์หลายโอ้ทำคลิป Reel ได้เงินเท่านั้นได้เงินเท่านี้ดูที่โชว์ยอดในอัน ในอย่างก็อะไรอันในบัญชีคลิป Reel โอ้ได้เงินตั้งหลายหมื่นดอลได้เท่านั้นเท่านี้พอถึงเวลาจริงๆได้เท่าไหร่ละสัวเขาจ่ายสูบ่ <laughs> พญามากนะจ่ายสูบ่สัว เออ เห็นว่ายายชมพู่เฮ็ดคลิปมาเฮ็ด YouTube มาประมาณ8 ปี เฮ็ด Facebook Page มา3 ปี บ่เคยโชว์รายได้ เอาข้อมูลหลังบ้านของเขามาโชว์ในเฟซมาโชว์ในเพจมาโชว์ใน YouTube มาโชว์ใน TikTok บ่เคย เคยโชว์เฉพาะนี่อวดบ้าน อวดความรวยความอลังการของเจ้าของ <laughs> อวดทอง เออ <laughs> บ่แต่ว่าบ่เคยเอาแบบว่า อันรายได้ของ Facebook รายได้ของ YouTube รายได้ของ Facebook Page รายได้ของคลิป Reel ที่อยู่หลังบ้านน่ะข้อมูลหลังบ้านเขาน่ะ สูกับสลาดเอาเนี่ยสูจะสับกันโง่หลาย เอามาโชว์โอ้ยได้เท่านั้นนะทำคลิป Reel ได้เยอะกว่าทำในเพจคลิป Reel นี่ได้รายได้เยอะกว่าทำเพจ เออทำเพจได้รายได้น้อยเดียวพอทำคลิป Reel ได้ประมาณ 3-4 เดือนได้ประมาณเท่านั้นเท่านี้เดือนหนึ่งได้วันหนึ่งนี่โอ้ขึ้นมารายได้ขึ้นมาเยอะแยะทั้งที่เงินยังไม่ทันได้เข้าบัญชีสู่เลย สูโชว์ข้อมูลที่มันอยู่หลังบ้านของเขานั่นน่ะสูอย่าเอามาโชว์สูจะสงโง่หลาย บัดนี้โชว์พากันโชว์คนนั่นก็โชว์คนนี้ก็โชว์โอ้ยได้1 ดอลลาร์ได้2 ดอลลาร์พากันโพสในเฟซบุ๊กกัน ได้เท่านั้นได้เท่านี้สูไปโชว์หาสแต็กติ บัดที่นี่มันเดือดร้อนกันหมดบัดที่นี่อย่างนี้จะพูดกันเดือดร้อนเพราะว่าไม่เคยได้โชว์กันเดือดร้อนเพราะ รายได้มันก็ต้องหดหายไปเข้าใจปะเพราะมันเดือดร้อนว่ามันเดือดร้อนแต่สูคนที่โชว์ได้สูเดือดร้อนฮอดคนที่เขาบ่โชว์รายได้ ในเพจในเฟซบุ๊กใน YouTube ในคลิป Reel ยังเล่น TikTok คือกันเล่น TikTok คือกันสูจะสะพัดโชว์รายได้สูยังสูขายของเนี่ยเท่าใดเนี่ยสูขายของได้เป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นพันเป็นบาท2 บาทเนี่ย ข้อมูลหลังไมค์สูอย่าเอามาโพสโชว์ สูจะสะปึกหลาย ได้เท่าใดสูก็หุบปากเงียบไว้ บัดพอสูมีเงินแล้วบัดนี้ สูก็ไปซื้อบ้านแม่หลังใหญ่ๆ มีเงินก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆไปซื้อทองมาใช้ มาอวดเราไปที่นี่อวดทองอวดบ้านอวดที่อวดลูกอวดผัวสู้อวดลงคลิปเลย แต่ว่าข้อมูลของเขานั่นน่ะข้อมูลที่เป็น Facebook หรือเป็นเพจหรือเป็นคลิป Reel หรือเป็น TikTok ที่เป็น YouTube อย่างที่เขาให้เงินให้รายได้สูนั่นน่ะสูอย่าเอามาโพสอวด เอามาโพสอวดหาสแต็กสิ มานี่คนนั้นโพสคนนี้โพสมันหลายต่อหลายมานี่ ข้อมูล error เป็นจังไหนสู่ได้เงินบ่เชอ สมน้ำหนาสมพื้นมึงบ่ บัดเพราะข้อมูล error บัดนี้สู่มาเดือดร้อน เดือดร้อนพากันมาจมว่าบ่ได้เงิน ว่าพญามาโกงว่าผู้นั้นโกงว่าผู้นี้โกง ก็มันเป็นเพราะสู สูปึก เอาข้อมูลของเขามาโพสต์มาเผยแพร่สูก็คือว่าเก็บไว้ในสมองสูในความจำของสู ในเพจของสูในรายได้ของสูน่ะสูเก็บไว้อย่าให้คนอื่นมาฮู้ พอเงินเขาบัญชีสูปุ๊บคันสูว่าเก็บเขาบัญชีสูสูกับกดออกมาเก็บไว้ก็ซื้อบ้านซื้อที ซื้อทอง ซื้อผู้ชาย คันผู้ใดอยากเปย์น่ะเอาเงินที่สูไปเฮ็ดนั่นมาซื้อผู้ชายเป็นสายเปย์ แล้วก็มาอวดแบบที่นี่ มาอวดเอายอดวิวเพิ่ม อันนี้ซูโซ่ไปโลดโซ่ลูกโซ่ผัวโซ่ชู <laughs> โซ่เงินโซ่ทอง ที่มันว่าเป็นข้อมูลหลังบ้านของ Facebook หรือมันว่าเป็นข้อมูลหลังบ้านของพวกคลิป Reel พวก TikTok พวก YouTube น่ะ ที่เป็นข้อมูลหลังบ้านเขาน่ะสูจะสามารถโซ่ให้คนอื่นได้เห็น เห็นว่ายายส้มเห็นคลิปมา YouTube เนี่ย8 ปีแล้ว กูบ่เคยโซ่ข้อมูลหลังบ้านของ YouTube เลย บ่เคยนึกกูเคยอวดแต่ความรวยความอลังการกูบ้านใหญ่บ้านโตกูได้ผัวดีกูได้ลูกดีกูรวยกูเวอร์วังอลังการนี่กูโชว์ โชว์เพื่อเพิ่มยอดวิวมึงเข้าใจบ่ character ของกู สูเข้าใจบ่นี่แต่ว่าสูเคยเห็นบ่ยายชมพู่เฮ็ดคลิปมาบ่เคยได้โพสต์โชว์โอ้ยอันมื้อนี้พ่อใหญ่มากเด้ได้รายได้กับพ่อใหญ่มากเท่านั้นเท่านี้เฮ็ดคลิป Reel ได้รายได้เท่านั้นเฮ็ดคลิป วิดีโอเพจ ได้รายได้เท่านี้เฮ็ด YouTube กูได้รายได้เท่านี้กูบ่เคยโชว์เพราะกูบ่โง่กูบ่โง่คือสู เออกูฉลาดมึงเข้าใจปะ เนี่ยกูโชว์แต่เงินแต่ทองที่กูอยากโชว์เนี่ยเออกระเป๋าทองกูก็มีกูบ่ทันได้ออกมากูลืมหาผัวมันนี่ เออ กระเป๋าทองกูก็มีในสู <laughs> นี่แหละการโชว์เขาโชว์แม่มรถเขามีบ้านยังไงเขาโชว์แล้วเขาได้ยอดวิวเพิ่มเงินมันก็สิเข้ามาเขามีทองหลายๆเขาก็มาโชว์ เขาก็มียอดวิวเข้ามาเขามีผัวดีผัวหล่อเขาก็มาโชว์มันเขามียอดวิวเข้ามาในคลิปวิดีโอเขา เขามีลูกดีลูกงามลูกหล่อลูกสวยเขาก็มาโชว์คนทำเบิ่งเขาก็ได้ยอดวิวได้เงินเข้ามา เออ มีผัวดีผัวหล่อมีชูดีชูหล่อเขาก็มาโชว์ ได้ยอดวิวเข้ามาชูก็ได้เงินเข้าใจว่าชู บ่แม่นว่าเอาข้อมูลหลังไมค์ของเขามาโชว์ ข้อมูลหลังไมค์คือหมายถึงว่าข้อมูลที่มันจำเป็น หมายถึงว่าเขาให้เงินเขาเท่านี้เงินยอดในบัญชีเท่านี้มันในบัญชีเงินยอดในอัน TikTok เท่านี้เงินยอดในอัน Reel เท่านี้เงินยอดในอัน Facebook เพจที่เขาเฮ็ดคลิปปกติเท่านี้มันมีหยังมาโชว์มีสลึงหนึ่งมี1 เส้น2 เส้น1 ดอลลาร์2 ดอลลาร์ก็มาโพสโชว์กันโอ้ยฉันทำคลิป Reel ได้แล้วนะ1 ดอลลาร์โอ้ยสู้ๆเออโอ้ยฉันทำคลิป Reel อุ้ยคลิป Reel ได้เยอะกว่าคลิปปกตินะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะมาทำคลิป Reel กันผู้นั้นก็มาทำผู้นี้ก็มาบ่มีไผเบิ่งไผพี่น้องเอ้ยมีแต่เรียนไปใส่มีแต่คลิป Reel สู้ได้เงินว่าเสือเออสู้ได้เงินว่าเสือว่าถึงคลิป Reel ที่ช่องหัวจะเทศได้อัน1 เดือนพี่น้องเอ้ยมันเลิศสมันเป็น <laughs> แต่ว่ายายชมนี่สิบ่เคยโพสต์อวด โพสต์โชว์เรื่องเงินในอัน TikTok เงินในอันคลิป Reel เงินใน Facebook เงินใน YouTube ที่ทาง YouTube ที่ทางอัน Facebook ที่ทาง TikTok เพิ่นให้เฮา ยายชมสิบ่โพสต์โชว์เพราะว่ามันบ่จำเป็นที่พวกเจ้าสิต้องฮู้ มันบ่มีความจำเป็นที่พวกเจ้าที่ต้องฮู้เพราะว่ามันบ่แม่นธุระกงการอีหยังของพวกเจ้าที่สิต้องฮู้ว่าคนนั้นข่อยได้รายได้เท่านี้มันช่องนั้นข่อยได้รายได้เท่านี้ช่องนี้ข่อยได้รายได้เท่านั้นมันบ่แม่นกงการอีหยังที่พวกเจ้าต้องฮู้ที่พวกเจ้าต้องฮู้ก็คือนี่ ฉันโพสต์มาเลยนี่ฉันอวดรวย ฉันอวดของฉัน เห็นไหมฉันอวดของฉัน เออฉันมีจริงฉันได้จริงฉันก็อวดผัวฉันหล่อผัวฉันรวยฉันก็อวดฉันมีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆฉันก็อวด ยอดวิวฉันก็เพิ่มถูกปะ เออถึงว่าสู บ่แม่นว่าสูสิเอาข้อมูลของเขา ข้อมูลของ Facebook ข้อมูลของ YouTube ข้อมูลของ TikTok ที่เป็นหลังบ้านที่เขารายได้รายรับของสูที่สูขายของเนี่ยเท่านั้นสูขายของเนี่ยเท่านี้สูก็เอามาโพสต์เหมือนโอ้ย TikTok วันนี้ขายของTikTok วันนี้ขายของโพสต์ทำแต่คลิปก็ขายของได้แล้วเอามาโพสต์ได้เท่านั้นได้เท่านี้มันบอกมันก็บ่ดีมันบ่ดีมันเป็นข้อมูลหลังบ้านสูจะเอาสมาโซ่ เห็นบ่ คันสิโซสูโซสูโซความสามารถของสูว่า เนี่ยว่าสูขายครีมหรือสูขายทองสิสูเอาทองมาโซนี่นะทองเส้นนี้นะเท่านี้นะเนี่ยถ้าใครอยากได้เนี่ยติดต่อมานะติดต่อมานี่นี่นี่หรือฉันเนี่ยฉันขายตัวฉันเป็นกะหรี่ฉันขายตัวนี่ราคาฉันเท่านี้ <laughs> คนไหนอยากได้ติดต่อมา <laughs> ขวบนี่ <laughs> อันนี้ก็ผิดกฎหมายสุด <laughs> แล้วจะไม่แต่เลยเอเลยอันนี้เราเด็กซื่อๆอันยังขายตัวนี่ มันก็ไม่เป็นสีสันสูจะไปซีเรียสส่วนบ่โง่สูก็คิดเอากันคนโง่กับล่ามาไปกูกับบ่งึด ด่าไปด่ามาไปยอดวิวกับเขามันว่าก็ได้เงินอีกมันว่าแต่ว่าสิมาให้มาโพสต์ว่าอุ้ยอันคุณมาหรือ Facebook TikTok อัน YouTube ให้เงินกูเท่านี้ได้สูนี่กูโพสต์อ้างสูแล้วใน Facebook นี่โอ้ยมื้อนี้กูเฮ็ด TikTok กูเฮ็ดคลิปเดียวกูได้เงินเท่านี้ได้สูทั้งๆที่เงินบ่ทันได้เข้าบัญชี ยัง Facebook เนี่ย มันเข้าเป็นเดือนเดือนนึงอ่ะเทียนึง YouTube มันเข้าเป็นเดือนเดือนนึงอ่ะเทื่อนึง บาทที่นี่เงินบ่ทันได้เข้าบัญชีเพราะเห็นตัวเงินอยู่ในอัน ที่รายได้น่ะที่เขาแจ้งรายได้ว่าเห็นตัวเงินมันขึ้นมามันฟ้าวทายมาโพสให้กันเบิ่งใน Facebook เต็มอยู่ มื้อนี้เฮ็ดได้แล้วได้2 ดอลลาร์มื้อนี้เฮ็ดได้แบบว่า1,000 ดอลลาร์โอ้ยมันเฮ็ดคลิป Reel ได้หลายก็คลิปธรรมดาปกติพากันไปเฮ็ดคลิป Reel ได้กันพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเห็นมาค่อยได้หลายคักน่ะ โชว์อวดกันไปผลสุดท้าย ข้อมูล error บ่พากันได้เงินจากหมื่นจากหมื่นจากแสนกลับเป็นหลักร้อยหรือหลักหนึ่ง หลัก1 ดอลลาร์2 ดอลลาร์10 ดอลลาร์100 ดอลลาร์จากแสนดอลลาร์กลายเป็น8 ดอลลาร์9 ดอลลาร์10 ดอลลาร์ จำไว้ใช้สมองสูสูอย่าจะเอาข้อมูลของเขามาโพส ข้อมูลที่เขาแจ้งว่าสูได้รับรายได้เท่านั้นรายได้เท่านี้นั่นน่ะสูเฮ็ดคลิปนี้ได้รายได้เท่านั้นคลิปนี้ได้รายได้เท่านี้สูอย่าเอามาโพส เห็นปะ เอามาโพสเองอ่ะ กูก็งึดสมองสู เอามาโพสกันเต็มอยู่โอ้ยวันนี้เฮ็ดคลิปเดียวคลิปนี้โอ้ยได้แล้วเงินได้แล้วได้แล้ว1 ดอลลาร์ ทั้งๆที่เงินมันก็ได้เข้าบัญชี มันบ่คือ TikTok ได้สัวสูเฮ็ด TikTok สูเบิกเงินได้ซุมื้อ เฮ็ด TikTok น่ะสูเบิกเงินได้ซุมื้อเงินสิเข้า100 บาทสูเบิกเงินเลยเงินเข้า200 300สูเบิกเงินเลยสูบ่ต้องไปโพสต์อวดผู้ใด สูบ่ต้องไปโพสต์อวดผู้ใดกันสูอวดนี่มึงอวดที่จะชมนี่อวดแม่ท้องเจ้าของนี่ที่มันมาเป็นข้อมูลหลังบ้านของ Facebook ของ YouTube ของ TikTok นี่มันเป็นข้อมูลของเฮา <laughs> เห็นว่านี่ยายส้มเนี่ยชอบโพสต์ทอง ชอบอวดทองชอบอวดลูกชอบอวดผัวชอบอวดบ้านชอบอวดความรวย เพราะว่ามันได้ยอดวิวเพิ่มมึงเข้าใจปะที่กูอวดนี่แฟนคลับบอกว่ามึงอวดทำไมอ่ะกูอวดเอายอดวิวมึงไม่อย่างบ่ มียอดวิวกับเงินเข้าแต่ว่ากูบ่เคยอวดอันที่อันรายได้ของกูว่ากูได้รายได้เท่าใด กูบ่บอกพวกสูเพราะว่าบ่มีความจำเป็นที่กูต้องอวดต้องโพสต์บอกสูว่ากูมีรายได้เท่าใดแต่ละเดือน มันบ่มีธุระจำเป็นอีหยังของกูที่ต้องไปบอกสูแล้วสูว่าจำเป็นยังต้องเสียกต้องหูเรื่องของกูว่ากูได้เท่าไหร่แล้วว่าต้องเป็นต้องรู้ว่าต้องเสียกว่ากูเฮ็ดไปเพื่ออะไรมีหลายคนเอ้ยทำไปเพื่ออะไรก็เพื่อเงินไง เพื่อเงินมึงเข้าใจปะ เฮ้ยรวยแล้วยังมาทำสมองส่วนรถตาสวดตายไปก็เอาไปไม่ได้มึงจะไปทำไมนักหนาเอาแต่มาเพิ่มความสุขของกูนี่แหละ กูมีเงินกูซื้อหยังก็ได้กูเฮ็ดหยังก็ได้ กูบ่ต้องรอตอนตายดอก ก่อนที่เฮาบ่ทันได้ตายนี่คันเฮามีเงินมันก็มีความสุขเฮาก็ปนเปื้อเฮาได้เฮาอยากได้หยังเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาอยากไปเที่ยวไสเฮาก็ได้หมด แม่นบ่พี่น้องพูดแล้วก็เลย รวยรวยทำไมรวยแล้วก็ตายไปก็เอาไปไม่ได้ สิรวยสิจนตายไปเอาไปบ่ได้ดอก พี่น้องสุขุสุคนทางที่ดีคันเฮารวยเฮาดี เพราะว่าเฮาอยากได้หยังเฮาก็ซื้อไงเฮาอยากได้เฮาอยากกินหยังเฮาก็ได้เฮ็ดเฮาก็ได้กิน เฮาบ่ต้องมานั่งเบิ่งหน้าเขากลืนน้ำลายพอลอกแค่เลย เข้าใจว่าสูที่กูเฮ็ดคลิปนี่มันก็เลยทำเพื่อ ก็ทำเพื่อเงินไง มึงก็สิโง่ปานนั้นติหัวควาย แม่นบ่ เออ บ่เห็นที่เขาเฮ็ดคลิปทุกมือนี่โอ้ยโพดกันว่าได้รายได้เท่านั้นได้รายได้เท่านี้ผลสุดท้าย พ่อใหญ่มากบ่โอนเงินให้ จากหลักแสนกลายเป็นหลักร้อย มึงอย่ากังมาที่นี่อวดดีๆนะสู ข้อมูลส่วนตัวของนะข้อมูลหลังบ้านส่วนตัวของเขาน่ะมึงอวดดีๆพากันอวดดีๆมึงจำไว้ใช้สมองใช้กะโหลกสูแน่สูเสียอวด อวดความกินความแซ่บสูอวดไปโลดผู้ละคนจะเฮ็ดคลิปไปเพื่อความสนุกสนานถึงว่าได้เงินก็ว่าเป็นหยังเพื่อเป็นอันเขาเอิ้นอีหยังก็เป็นความจำไปให้เฮาเบิ่งเวลาเฮาตอนเฒ่าถึงว่าได้เงินกูก็บ่ซีเรียสแม่นบ่ล่ะ แต่ยังยายส้มนี่บ่ซีเรียสเพราะยายส้มรวยอยู่แล้วไหมรวยอยู่แล้วมันรวยแล้วแต่เกิดได้สูผัวกูรวยอยู่แล้ว ถึงกูบ่ได้เฮ็ดคลิปกูก็บ่อดตายกูก็บ่อันเป็นหนี้เป็นสินกูก็มีเงินคือเก่าแต่ว่ากูเฮ็ดคลิปกูก็มีเงินเพิ่ม เห็นว่านี่แหละคือคนเขาฉลาดแต่ว่าฉลาดต้องฉลาดให้ถึงมองอย่าฉลาดแบบว่าโอ้ยมือนี้เด้ออันเฮ็ดคลิปเดียวเด้อ ยอดวิวเท่านี้ได้เงินเท่านี้โอ้ยเงินเขาแล้วอัน รายได้แจ้งมาแล้วว่าได้$1ได้$2เอามาโพสต์อวดกันในเฟซบัดนี้เป็นกำลังใจให้กันนะสู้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 ผู้ลางคนได้เป็นหมื่นที่เงินนั่นในมันบ่ทันได้โอนเข้าบัญชีเด้อยู่รายได้ที่เขาแจ้งมาได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็มีพี่น้องเอ้ยมาโพสต์กันฉันได้แล้วสิคลิปเดียวฉันได้เงินเยอะอย่างงู้นอย่างนี้มาโพสต์อวดกันบัดพอถึงเวลาเขาสิจ่ายเงินอีหลี ยังเฟซบุ๊กมันจ่ายเขาเป็นเดือนเด้ที่บอกให้ มันก็คือ TikTok TikTok เนี่ยเขาเบิกเงินในซุมือ เบิกเงินในซุมือได้ TikTok เบิกเงินเข้าบัญชีในซุมือแต่ Facebook กับ YouTube มันจ่ายเขาเป็นเดือนบัดนี้สุภาพกันเอาข้อมูลของเขามาโพสต์โชว์ เขาสามารถสิจ่ายเขาก็ได้บ่จ่ายเขาก็ได้เขาเฮ็ดให้คอมพิวเตอร์ error ก็ได้ขนาดโตของเขาแท้ๆนี่ว่ามันคอมพิวเตอร์เขายัง error ได้ error ไงเข้าใจป่ะยังไงจะพูดดิ ขนาดยังจะพูดว่าคอมพิวเตอร์ยังพูดกันยัง error ได้ error ก็หมายถึงว่า <laughs> ว่าผิดพลาดคนเราทุกคนต้องมีความผิดพลาดกันทุกคน ก็คือจังเนี่ย Facebook เนี่ยมันผิดพลาดบ่อยเข้าใจบ่มันบ่แม่นผิดพลาดตั้งแต่สมัยอันมันบ่แม่นผิดพลาดเฉพาะที่เริ่มเฮ็ดคลิปเดียวเด้อันพ่อใหญ่มากมันผิดพลาดมาตั้งแต่ตลอดชีวิตตั้งแต่มันเริ่มให้คนเปิดเพจเฮ็ดเงินแล้วทำเงินได้แล้ว ที่บอกให้มันผิดพลาดมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำแล้ว บ่แม่นมันมาหัวก็มาผิดพลาดคลิปเดียวนะสัว ที่บอกให้ ก็สั่นแบบว่าเวลาเฮ็ดเงินน่ะเฮ็ดงานกับพวกเฟซเฮ็ดงานขายออนไลน์นะเฮ็ดกินโชว์แดกโชว์อย่างเงี้ยจะพูดเนี่ยสมกสวดตาสวดหรือขายของเนี่ย เงินมันสิโชว์ยังสมัยก่อนมันทันได้มีเลี้ยวแม่นบ่ เงินมันสิโชว์ครั้งเที่ยเงินมันขึ้นโชว์หลายบัดเวลาได้แท้ๆมันก็ได้น้อยๆมันว่ามันผิดพลาดเฉพาะเวลานี้มันผิดพลาดมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหามตั้งแต่มันเริ่มเฮ็ดให้คนเฮ็ดเพจละสร้างรายได้แล้ว อันนี้โกงหรือว่าโกงบ่หูน้ำเขาเพราะว่ากูบ่ได้เฮ็ดงานน้ำเขากูแค่เฮ็ดคลิปแดกโชว์แล้วว่าถึงเวลามันจ่ายกูมาเท่าไหร่กูก็เอาเท่านั้นกูเรียกร้องมันบ่ได้มึงเข้าใจบ่สู การเฮ็ดคลิปอ่ะสูจะไปโพสต์รายได้ให้คนอื่นเห็นอยู่ออกทูสาธารณะ คันสูสิอวดรวยนี่อวดรวยคือยายสมพูนี่อวดแม่มาโลดนี่อวดท้องอวดบ้านอวดผัวนี่แต่ว่าสูอย่าเอาข้อมูลส่วนตัวของเขาที่เป็นหลังบ้านของเขาที่เขาทำงานกับเขาเขาเป็นลูกจ้างเขา <laughs> สูอย่าเอาสมาอัน อวดให้คนนั้นได้เห็นคนนี้ได้เห็น สูเก็บหุบปากเงียบไว้ เงินเขาบัญชีสูก็นั่งยิ้มมาแดกโซ่ให้เขาได้อีกมึงเข้าใจวะ เงินเข้าบัญชีสูก็นั่งยิ้มนั่งขาไขว่ห้างรอรับเงินอย่างเดียว ถึงเวลาแดกโชว์สูก็ไปแดกโชว์อีกคือเก่าสูบ่ต้องไปจำเป็นที่จะต้องไปโพสต์รายได้เงินในอันหลังบ้านให้คนอื่นได้ฮู้ให้โลกได้รู้ คันสูอยากให้โลกรู้สูมาแดกโชว์สมกสวดลวดตาสวดมาอวดร่ำอวดรวยอวดบ้านหลังใหญ่ๆอวดผัวคือยายชมพู่นี่โลกรู้แน่นอน <laughs> หาขวมึงให้กูได้สอน เว้าเรื่องอัน error มันว่าเป็น error ตั้งแต่คลิป Reel มัน error มาตั้งแต่สมัยที่มันเปิดทำคลิปเพจหาเงินพวกเก่าทำคลิปเพจหาเงินให้บักมากเนี่ย มาหลายปีแล้วมันรวยคักแล้ว มันรวยคักแล้วเฮาก็รวยคือกันแต่เฮาบ่รวยพอมันเข้าใจบ่สู <laughs> เพราะว่ามันแบ่งให้เฮาแค่หน่อยๆนึง บางทีเงินที่มันแจ้งเฮาว่าโอ๊ยในบัญชีเจ้าเท่านี้เด้อเท่านี้เด้อ บัดเวลามันส่งเงินมาให้เฮาแท้ๆน่ะ มันส่งมาให้เฮาหน่อยๆนึงบ่เหมือนกับบัญชีที่มันแจ้งเฮาสูเข้าใจบ่มันบ่แม่น error ตั้งแต่คลิป Reel หัวก็ error มัน error มาตั้งแต่พระเจ้าสามหำแล้วสูอย่าปึกหลายอยู่พากันดราม่าหลาย อัน TikTok คือกันเวลาสูเฮ็ดคลิปลงสูอย่าสะโพดสูโพดหยังก็ได้แต่สูอย่าสะโพดอันรายได้ สูขายของได้เท่านี้เด้อมันโชว์ขึ้นมาเท่านี้แล้วสูอย่าสะโพดอย่าสะอวดอย่าสะอ้าง เพราะว่ามันเป็นอันข้อมูลหลังไมค์ข้อมูลหลังบ้านข้อมูลของเขามันบ่แม่นข้อมูลของเฮาเฮาเพียงแต่เป็นลูกจ้างเขาเฮาอย่าเอาข้อมูลของเขามาเปิดเผยสูอย่าสะปึกหลาย เราก็ไปโทษว่าพ่อใหญ่มากจังสั่นพ่อใหญ่มากจังสี่บ่ต้องไปโทษมันหรอกพ่อใหญ่มากนั่นน่ะมันโกงเฮามาตั้งแต่เฮาเริ่มเฮ็ดเพจแล้วมันบ่แม่นหัวก็มาโกงเฮาตั้งแต่เฮาเฮ็ดคลิป Reel YouTube Facebook คือกัน YouTube น่ะคือกันสิบอกให้ กฎมันหลาย กฎมันหลายพี่น้องสมัยก่อนนี่มันได้แบบว่าสุดยอดเลยแบบปัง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 สมัยนี้ ซับนั่นล่ะสิบอกให้แต่สูสิได้น้อยสิได้หลายสิได้จังไดก็ซ้ำสูอย่าเอาข้อมูลหลังบ้านของ Facebook ของ YouTube ของ TikTok หรือของอีหยังก็ซ้ำที่สูเฮ็ดเงินกับรายได้ของเขาที่เป็นในออนไลน์สูอย่าเอามาโพสต์โชว์ให้คนอื่นได้ฮู้ คันสูเฮ็ดคลิปสอนเฮ็ดคลิปสอนว่าการสร้างรายได้อย่างงู้นอย่างนี้บัดนี้คันสูสิคิดสิว่าได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้นะสูก็เอาอันอย่างมาปิดตัวเงินไว้ก็ได้สูอย่าเปิดเผยข้อมูล คันสูสิเฮ็ดผู้ละคนเฮ็ดคลิปสอนมาสอนทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะวิธีเช็คเงินวิธีเช็คเงินหลังบ้านของ Facebook ของ TikTok ของ YouTube เช็คอย่างนั้นเช็คอย่างนี้แต่ว่าสูเฮ็ดได้สูสอนคนได้แต่ว่าฉันมันเป็นตัวเงินเป็นตัวเลขสูเอาอีหยังมาปิดไว้ สูอย่าสามารถเปิดให้เมิด บัดนี้มันสิมีผลลบกับพวกเฮา ตามมา แต่ว่าเว้าเรื่องโกงนี่ เว้าเรื่องมันอัน ข้อมูล error นี่มัน error มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำแล้ว สมัยที่มันเปิดเพจให้เฮาทำงานหาเงินกับมัน หาเงินให้มัน มัน error มาแต่สมัยพุ่นแล้วว่าแม่นมันหัวก็มา error พี่น้องสุกูสู่คน อย่าสะพากันปึกเด้อบัดที่นี่อย่าสะพากันเห็นในเฟซบุ๊กนั่นหมู่ผู้ใดก็สามในเฟซบุ๊กที่ยายชมเปิดเฟซบุ๊กมา เห็นโลดอ๋อเป็นยังไงคลิปเดียววันนี้ได้1 ดอลลาร์โอ้วันนี้ได้2 ดอลลาร์ทั้งๆที่เงินมันจะได้เข้าบัญชี สุโพธหาสเต็กติ แม่นบ่ มามาพี่น้องกินตำบักฮวงน้ำกันมื้อนี้ว้าตำบักฮวงแซ่บแซ่บแห้ง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็บ่ได้เงิน มันบ่ล่ะเพราะว่าหยังบ่เพราะว่าพวกสู โง่ โง่สูจะด่ามาเดี๋ยวกูบอกเรื่องจริง อันนี้จะพูดบ่เคยตัวบอกแต่เรื่องจริงคันสูสลาดสูบ่โพดรายได้ที่เขา มันดีดขึ้นมาน้ำสูในเป็นนั่นมองข้างหลังบ้านน่ะสูบ่โพดให้คนหูสูบ่โพดให้โลกรู้ เห็นบ่ยายส้มนี่เฮ็ดคลิปมา8 ปี กูบ่เคยโพสต์เรื่องรายได้เฮ็ดเฟซบุ๊กยูทูบให้คนอื่นได้ฮู้ว่ากูได้เท่าใดกูได้เท่านั้น กูได้เท่านี้ เงินเข้าบัญชีกูก็นั่งยิ้ม บัดกูก็ไม่เฮ็ดคลิปกินต่อให้คนด่ากูต่อ เห็นปะ นี่เขาเอิ้นคนฉลาดมันก็เอ้ยมึงทำไปทำไมทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรมึงก็คิดเอาติละทำเพื่อ แล้วมึงคอมเมนต์โง่ๆเพื่อแม่นบ่ล่ะกูก็ตอบกลับ แล้วมึงคอมเมนต์โง่ๆเพื่อ มีสมองมึงก็คิดเอาติว่าเขาทำคลิปเพื่ออะไร ทุกวันนี้ เขาทำคลิปเพื่ออะไรทุกวันนี้ มึงก็คิดคิดไม่ได้มึงก็โง่ต่อไป เห็นบ่ เออกูสิบอกให้ จำไว้สูคนที่แบบว่าชอบโพสต์โอ้ได้เงินเท่านั้นได้เงินเท่านี้เออฉันทำคลิปเดียวฉันได้แล้วนะเงินน่ะเงินมันจะได้เข้าบัญชี แล้วสูไม่ได้โอนทุกวันคือ TikTok เงินในเฟซบุ๊กสูไม่ได้โอนติดทุกวันคือ TikTok ยัง TikTok นี่เงินเข้าสูโอนได้ทุกวันคันสูบ่ขี้ข้านโอนกูย่านแต่สูขี้ข้านโอนเอานั่นแหละเงินใน TikTok มันได้ TikTok มันก็ได้คลิป Reel มันก็ได้เฮ็ดเฟซบุ๊กเพจมันก็ได้เฮ็ดยูทูบมันก็ได้พวกเอาถึงได้มันได้เงินหมดทุกเส้นทาง เพียงแต่มันสิได้หน่อยได้หลายจบแม่นบ่ คิดเอามันได้ว่ามันบ่ได้ นี่ถามคนเฮ็ดคลิปนี่ เออเฮ็ดคลิปว่ามัน8 ปีเฮ็ดคลิป YouTube มา8 ปีเฮ็ดเฟซบุ๊กเพจ3 ปี เฮ็ดคลิปเดียวไม่ได้เดือนหนึ่งบ่เลี้ยงได้มันได้อยู่ มันสิได้น้อยได้หลายแล้วแต่เขาสิให้เฮา เออ มึงเข้าใจปะบ่แม่นว่าบ่ได้เงินเลย มันได้อยู่ มันได้ทุกช่องทางนั่นแหละเรียวได้เงินนั่นน่ะแต่ว่ามันสิให้เฮาหน่อยหรือให้เฮาหลาย มันอยู่ที่เขาเพราะว่าเขาเป็นบอสเฮาเขาเป็นเจ้านายเฮาเฮาแค่เป็นลูกน้องเฮ็ดงานกินเปอร์เซ็นต์เขาซื่อๆเข้าใจบ่นี่ อย่างนี้สักพูดนี่กินสมกสวดลวดตัวสวดนี่อวดลูกอวดผัวอวดรวยนี่ เฮาบ่เป็นเจ้านายเด้เฮาเป็นลูกน้องเฮ็ดงานให้เขากินเงินเปอร์เซ็นต์ให้เขาเจอเนี่ยเขาให้เปอร์เซ็นต์เฮาเท่าใดเฮาก็จำใจจำเป็นเอาเท่านั้นเฮาสิไปเรียกร้องเอาหลายกว่านั้นบ่ได้เพราะว่าบางทีเงินมันแจ้งมาในอันรายได้ของเฮาน่ะหลาย หลายอีหลีผัดพอเงินเข้าแท้ๆมันก็ได้เท่านั้นล่ะ สูกูสิบอกให้แล้วสูบ่ต้องไปเสียใจ สูทำใจไปโลดการเฮ็ดคลิป สูต้องเฮ็ดคลิปให้สร้างคอนเทนต์สร้างเฮ็ดแบบว่าปัญญาอ่อนเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่สูสูฉลาดซ้ำไหนสูก็เฮ็ดซ้ำนั่นอย่างนี้สผู้ฉลาดซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่สู้ๆกันต่อไป แต่ว่ากูสิขอเตือนสูอย่างหนึ่ง การเฮ็ดคลิปน่ะบ่ต้องท้อท้อได้แต่จะถอย แต่ว่าคันมีรายได้แจ้งขึ้นมานำสูน่ะ สูอย่าเอามาโพสต์โชว์สูโพสต์โชว์หาสแต็กติ ฮะโพสต์โชว์แล้วให้โลกมันรู้น่ะนะมีประโยชน์หยัง ฮะโพสต์โชว์เพื่อหยังนั่นก็เพื่อหยังกูก็ฮู้อยู่ว่าสูอยากอวดคันสูสิอวดนี่มาอวดที่ยายชมพู่นี่มาอวดลูกอวดผัว อวดบ้านอวดซอง อวดทอง <laughs> อวดเงินของสูนั่นสูทูอย่าเอาข้อมูลหลังบ้านของเขามาอวด หรืออวดความสกมกสลวดตาสวดกินคำไงนี่อวดที่ยายชมพู่นี่อวดความปัญญาอ่อนนี่บ่ต้องเฮาบ่ต้องฉลาดดอกเฮาแค่ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนนี่เขามาด่าเฮาแค่นั้นน่ะจบบัดนี้พอเฮ็ดคลิปจบแล้วสูก็นั่ง พักผ่อนขากไว้ห่าง ถ้าเงินเข้าบัญชี มันสิเข้าน้อย มันสิเข้าหลายมันก็คือเงิน สูบ่ต้องไปจม เพราะว่าสูบ่แม่นคนจ่ายเงิน คนจ่ายเงินคือบักมาก หรือคือ YouTube คือ TikTok สูบ่แม่นเป็นเจ้านาย สูเป็นลูกน้องเขา สูเป็นเจ้านายเจ้าของ เจ้านายเจ้าของก็หมายถึงว่าคันเฮาเฮ็ดคลิปบ่ต้องมีผู้ใดบังคับเฮาว่าเฮาต้องเฮ็ดมือนั่นเท่านั้นเฮาต้องเฮ็ดมือนี้เท่านี้เฮาเฮ็ดตามใจฉันเฮาอยากลงคลิปเฮาก็ลงเฮาบ่อยากลงก็แล้วแต่เฮาคืออันนี้เฮาเป็นเจ้านายเจ้าของ แต่ว่าเว้าเรื่องเงิน เขาสิให้เฮาหน่อยเฮาหลาย แล้วแต่พ่อใหญ่มากหรือแล้วแต่ทั้ง Facebook แล้วแต่ทั้ง YouTube แล้วแต่ทั้ง TikTok เพราะว่าเฮาเป็นลูกน้องเขาสูเข้าใจบ่หมองนี่แล้วสูอย่าเอาข้อมูลของเขามาโพสต์ให้โลกรู้ สูอย่าสั่งโง่หลาย เห็นว่ายายสมโง่ปัญญาอ่อนกูกับบ่โง่ซ้ำสูได้สัวสูนี่บ่ฮู้ไผคือกัน ผู้ใดสิคิดน้อยเนื้อตำใจสิแว่ยายชมพู่ว่าสูสูก็แล้วแต่มึงกูบ่งึดแต่ว่าเว้าเรื่องกูเว้าให้ฟังเรื่องจริงจำไว้ข้อมูลสำคัญของเขาที่เป็นหลังบ้านสูอย่าเอามาโพสต์ เออคันสูสิโพสต์นี่โพสต์ความรวยความอลังการความสวยความงามความขี้เหร่ความติ่งต้องความบ้าบอบ้าบิน คือยายชมพู่นี่สูเฮ็ดไปโลดเพื่อ character ของสูคอนเทนต์ของสูสิกินซกมกส่วนลวดตาสวดสิกินเรียบร้อยสิผู้จบผู้งามสินะสูเฮ็ดไปเลยความสามารถของสูแต่กูขออย่างเดียวสูอย่าเอาตัวเลขที่เขาว่าแจ้งรายได้สูได้เท่านั้นเท่านี้อย่าเอามาอวดอย่าเอามาโชว์เท่านั้นนะจบนอกนั้นสูสิไปเฮ็ดหยังซ้ำหัวปอดสูกูบ่งึด อันนี้กูเตือนเพราะความหวังดีเพราะว่า กูเฮ็ดคลิปมาจะ8 ปีแล้วนี่กูบ่เคยโพสต์รายได้โชว์เลย เพราะว่าเขาต้องอ่านกฎของเขาให้ดีๆ แล้วอันไหนสมควรที่โชว์หรืออันไหนสมควรที่บ่โชว์เออถ้าสูอยากโชว์นี่โชว์คือยายชมพู่นี่โชว์แม่มาโลดคือยายชมพู่ถ้าผู้ใดติดตามคลิปยายชมพู่สิฮู้ว่ายายชมพู่โชว์อีหยังแน่สูลองกดติดตาม แล้วสูสิฮู้ว่ากูโชว์อีหยังแน่แต่ที่แน่ๆกูบ่โชว์รายได้แล้วกัน บ่แล้วก็ไป